สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานแนวทางไว้ให้แก่ประชาชนชาวไทยในการดำเนินชีวิตตั้งแต่ก่อนวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจและภายหลังยังทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขเพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆซึ่งชุมชนบ้านโนนศรีสวัสดิ์ตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนค่ะที่ยึดแนวทางของพระองค์และนำมาปรับใช้กับชุมชนของตนแต่เขาทำอย่างไรบ้างนั้นต้องไปฟังจากผู้นำชุมชนคุณนงนุชใจเมตตาผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนศรีสวัสดิ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะผู้ใหญ่คะชาวบ้านที่บ้านโนนศรีสวัสดิ์เขาประกอบอาชีพอะไรกันบ้างคะเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ทำการเกษตรค่ะ ทำนาทำไร่ค่ะ
อืมเป็นอาชีพหลัก
ค่ะ
ทำการเกษตรกันค่ะ
ค่ะ ก็เวลาว่างก็มีปลูกผักค่ะ ทอผ้าค่ะเป็นอาชีพเสริมค่ะ
อืมมีการปลูกผักทอผ้านะคะแล้วอย่างนี้ทราบมาว่าทางหมู่บ้านเองเนี่ยค่ะได้มีการจัดตั้งกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนขึ้นกลุ่มนี้มีที่มายังไงคะผู้ใหญ่
ค่ะ ก็เริ่มจากหมู่บ้านชนะการประกวด หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของกรมพัฒนาชุมชนนะคะ
ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็เลย
อืม
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอคำม่วงก็เลยคัดเลือกหมู่บ้านบ้านโนนศรีสวัสดิ์เป็นหมู่บ้านเป้าหมาย เพื่อจะตั้งกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนขึ้นค่ะ
ค่ะก็คือได้มาเข้าร่วมโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเราได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ตั้งแต่ปีอะไรคะเนี่ย
ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอ๋อก็ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วห้าสิบเจ็ดถึงปีหกแปดก็สิบเอ็ดปีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วตรงนี้ค่ะในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นเพราะอะไรเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องของความพอเพียงเป็นหลักคะผู้ใหญ่
ก็เอ่อมันเป็น วิถีของชุมชนอยู่แล้วค่ะซึ่งชุมชนบ้านโนนศรีสวัสดิ์ ก็ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วค่ะ ก็คือปลูกผักกินเองเหลือก็แบ่งปันให้
อืม
อ่าพี่น้องแบ่งปันให้เพื่อนบ้านนะคะ
ค่ะ
โดยไม่ใช้เอ่อประมาณว่า ไม่ใช้เงินเป็น ตัวหลักนะคะ แต่ว่ามีการแบ่งปันค่ะ อย่างเช่นปีหกสามนะคะ ที่เกิดวิกฤตโควิดนะคะ
ค่ะ
ทางทางชุมชนก็มีการ จัดตั้งโรงพยาบาลสนามเองค่ะ เพื่อ ดูแลคนในชุมชนนะคะ ก็ หาผักหาอะไรที่อยู่ในชุมชนนะคะ เพื่อประกอบอาหารเลี้ยงคนในโรงพยาบาลสนามนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ผลิต สมุนไพรที่เป็น อย่างฟ้าทลายโจรที่เป็นแคปซูลนะคะ เพื่อแจกจ่ายให้พี่น้องที่ เป็นโควิดนะคะ ก็สามารถดูแลกันได้ค่ะ
อืม หมายถึงว่าเราก็ในเบื้องต้นเราพยายามดูแลตัวเองพึ่งพาตัวเองเป็นหลักก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากความแข็งแรงที่เราจัดตั้งกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนขึ้น ตรงนี้ เวลานี้กิจกรรมที่กลุ่มได้ดำเนินการอยู่มีอะไรบ้างคะเนี่ย
เอ่อก็มีกลุ่มปลูกผักค่ะ เดี๋ยวนี้กำลัง เอ่อ เตรียมทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ กลุ่มปลูกผักอินทรีย์ค่ะ ตอนนี้กำลังทำเรื่องเอ่อขอ ขอใบรับรองอยู่ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มทอผ้าค่ะ
อืม
กลุ่มทอผ้า เดิมจะเป็นทอผ้าพื้นเมืองค่ะ ก็คือผ้าฝ้ายผ้าโทเล
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เหลือ เอ่อทอผ้าแพรวาค่ะซึ่งตอนนี้ก็ ทำตามออเดอร์ค่ะ ตามออเดอร์ลูกค้าสั่งมาถึงเราถึงผลิตผลิตให้ค่ะ ของกลุ่มเราก็จะมีปราชญ์ที่เป็นคนคิดลายค่ะ คิดลายแล้วก็เก็บลายเองตามที่ลูกค้าออเดอร์มาค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็แสดงว่ากิจกรรมตอนนี้หลักๆเลยที่เราทำก็จะเป็นในเรื่องของการเกษตรเป็นหลัก แล้วก็มีอาชีพเสริมในเรื่องของการทอผ้ามาอีกส่วนหนึ่ง แล้วสมาชิกเนี่ยค่ะ ที่ทำทั้งในเรื่องของการเกษตร แล้วก็เรื่องของการทอผ้าเนี่ย เป็นสมาชิก เอ่อ กลุ่มเดียวกันไหมคะ หรือว่าแบ่ง แบ่งกัน
ก็กลุ่มเดียวกันค่ะ
อ่า
เวลา เลิกจากไร่นาเขาก็มาปลูกผักอะค่ะ ตอนกลางคืนเขาก็ทอผ้าประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วในส่วนของ เอ่อ เรื่องของกิจกรรมระดับครัวเรือน ทางกลุ่มมีการส่งเสริมอะไรให้กับสมาชิกของกลุ่มบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะ มี เอ่อเงินปันผลนะคะ เกี่ยวกับกลุ่มทอผ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าครัวเรือนมีความเดือดร้อนนะคะ เราก็จะมีทุน ค่ะ ไปส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนในการประกอบอาชีพ หรือว่าทุนการศึกษาบุตรหลานค่ะ
ในเรื่องของพวกพันธุ์พืชพันธุ์ผักอะไรแบบนี้ล่ะคะ มีทางกลุ่มได้ส่งเสริมชาวบ้านหรือว่าสมาชิกในในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็มี ที่เราได้รับพันธุ์พระราชทานมาช่วงแรกนะคะ สมาชิกกลุ่ม ก็จะมีการเก็บพันธุ์ผักนะคะเพื่อขยายต่อไปยังครัวเรือนอื่นๆที่ไม่ใช่สมาชิกก็มีค่ะ
อ๋อค่ะปันไปให้ครัวเรือนอื่นด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วพันธุ์พืชพันธุ์ผักที่เราปลูกกันเป็นหลักตอนนี้มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อ่าก็ช่วงนี้ก็จะเป็นผักกินใบค่ะคะน้า พวกเอ่อมีกะหล่ำปีมีผักกาดเนี่ยแหละค่ะพืชผักสวนครัวบ้างค่ะ
ค่ะ อ่าอย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าปลูกกินเป็นหลักแล้วเหลือถึงจะขายตรงนี้เรามีเอาไปขายที่ไหนคะ
ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาบอนเขาจัดตลาดค่ะจัดตลาดสีเขียวค่ะเพื่อให้พี่น้องหรือว่ากลุ่มเราไป ขายค่ะทุกวันพฤหัสค่ะ
ค่ะ เป็นตลาดนัด
ค่ะตลาดนัดค่ะตลาดนัด
อืมเป็นตลาดนัดสีเขียวจำหน่ายกันทุกวันพฤหัส อ่าตรงนี้เวลาจำหน่ายเป็นผลผลิตของกลุ่มก็คือหลังจากนั้นเราก็จะเอารายได้ที่ได้มาแบ่งสมาชิกเท่าๆกันใช่ไหมคะเนี่ยแบบนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ แบ่งตามผลผลิตอะค่ะ ถ้าเอ่อ เป็นสัดส่วนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการเข้าร่วมกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนชาวบ้านเขาได้รับอะไรกลับไปบ้างคะ
ได้ความสุขอะค่ะมันตี
อืม
ค่าไม่ได้อะค่ะ
อืมตีเป็นมูลค่าไม่ได้ได้แนวคิดในการดำเนินชีวิต
ใช่ค่ะ
ได้ความสุขอ่า
เรื่อง แนวทางการดำเนินชีวิตการ แบ่งปันการ ประหยัดเอ่อออมเงินอะไรประมาณนี้ค่ะการรู้จักรู้จักออมเงินค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าพอเราได้เอาแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ตรงนี้ทำให้ชาวบ้าน มีวิธีคิดหรือว่ามีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ค่ะใช่ค่ะเดิมก็อยู่ใครอยู่มันนะคะอ่าไม่มีความผูกพันนะคะพอเป็นกลุ่มนะคะ พอเป็นกลุ่มมีการร่วมกิจกรรมกัน อ่าการแบ่งปันผักไปกินไป ใช้ค่ะก็เกิดความสุขค่ะ อ่ามีความรักความสามัคคีในชุมชนเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
อ่า มีความสุขมวลรวมเพิ่มขึ้นค่ะ
อ่าวัดเป็นมูลค่าเป็นตัวเงินไม่ได้แต่เราเห็นว่าทุกคนมีความสุขเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ทราบมาว่าทางกลุ่มเองก็ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือจากทางโครงการของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยอยากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็มีท่านมาสนับสนุนเกี่ยวกับแปลงผักยกแคร่ค่ะ
ค่ะ
คือ เดิมชุมชนจะเป็นตรงแปลงปลูกผักจะเป็นเวลาฝนตก น้ำจะขังค่ะทำให้พี่น้องเราปลูกผักไม่ได้ค่ะเพราะว่าน้ำท่วมขังทำให้ผัก เน่าเปื่อยค่ะ ก็เลยเสนอโครงการไปยังโครงการของ ของพระองค์ท่านนะคะท่านก็เลยสนับสนุนโครงการปลูกผักยกแคร่มาให้ค่ะเพื่อจะได้เพื่อพี่น้องเราจะได้ปลูกผักตลอดทั้งฤดูค่ะตอนนี้ก็มีปลูกผักสลัดค่ะขึ้นแคร่กำลังสวยงามเลยค่ะ
อ่า อ๋อค่ะเป็นผักสลัดนะคะปลูกบนแคร่ก็จะไม่โดนน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะแล้วตรงนี้กลุ่มเราได้รับพระราชทานเงินเพื่อเป็นกองทุนสำรองจ่ายในการดำเนินกิจกรรมกลุ่มด้วยไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเงินขวัญถุงสองหมื่นบาทค่ะ
อืมเป็นเงินขวัญถุงเอามาเป็นทุนสำรอง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วณเวลานี้ในวันนี้เนี่ยเราได้มีการส่งต่อแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มหรือในเรื่องขององค์ความรู้ไปยังเยาวชนคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ยังไงบ้างคะเนี่ย
ค่ะก็มีค่ะก็มีไปเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนแล้วก็ขยายโครงการปลูกผักยกแคร่ไปสู่โรงเรียนค่ะเพื่อเป็นโครงการทำอาหารกลางวันนะคะให้ โรงเรียนนักเรียนในโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเป็นวิทยากร ของสำนักงานเกษตรอำเภอที่ ท่านให้ไปช่วยงานนะคะ
ค่ะ
ในการกิจกรรมเผยแพร่ของ โครงการปลูกผักยกแคร่หรือว่าโครงการเพิ่มมูลค่า สินค้าทางการเกษตรนะคะ
แล้วตอนนี้ชุมชนต้องบอกว่าการที่ชุมชนได้น้อมเอาแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้วันนี้ถือว่าชุมชนเราเข้มแข็งและอยู่ได้อย่างยั่งยืนใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ค่ะใช่ค่ะ สามารถพึ่งตนเองได้ค่ะเดี๋ยวนี้มูลค่าหนี้สินในครัวเรือนของชุมชนก็ลดลงค่ะ
อืม
จากการสำรวจจปฐนะคะ
ค่ะ
หนี้ครัวเรือนก็ลดลงค่ะเพราะเพราะว่า เรานำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งชุมชนที่ทำให้เราเห็นว่าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถมาปรับใช้ได้กับทุกพื้นที่ทุกชุมชนแล้วก็ส่งผลดีให้กับผู้ที่นำไปใช้ได้จริงๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่นงนุชใจเมตตาผู้ใหญ่บ้านโนนศรีสวัสดิ์นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งศูนย์ ค่ะทาง YouTube เจ เอส หนึ่งศูนย์ Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะและทาง Facebook ของสำนักงานกปรด้วยค่ะติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปรร่วมสืบสานงานพระราชดำริ